จากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นที่สน.ทองหล่อนะคะเมื่อวันก่อนนี้ค่ะสามมิถุนายนนะคะภายหลังจากที่ครอบครัวเชื่อมจิตค่ะและทนายธรรมราชสารปัญญานะคะได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีที่คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังค่ะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทั้งส่วนตัวและในส่วนของบริษัทด้วยซึ่งหลังจากที่คุณหนุ่มกรรชัยและคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งทราบเรื่องนะคะก็ได้เดินทางไปที่สน.ทองหล่อทันทีค่ะท่านผู้ชมท่ามกลางสายตาของประชาชนและสื่อมวลชนที่เกาะติดสถานการณ์นะคะในระหว่างที่รอครอบครัวเชื่อมจิตและทนายธรรมราชออกมาเผชิญหน้ากับสื่อมวลชนและคู่พิพาทโดยตรงนะคะอย่างคุณหนุ่มกรรชัยแต่รอแล้วรอเล่าค่ะก็ไม่มีท่าทีว่าฝั่งนั้นจะออกมาจากห้องสอบสวนเลยนะคะกระทั่งในเวลาต่อมากันท่านผู้ชมก็ได้มีเหตุการณ์ปะทะเดือดกันรัวๆกลางสน.ทองหล่อที่ทำให้คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะถึงกับเดือดด่าแหลกทั้งกวนเชื่อมจิตและเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเมื่อได้ยินว่าพ่อแม่ของน้องไนซ์นะคะไม่ยอมขึ้นไปพิมพ์ลายนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหาที่ชั้นสองของสน.นะคะตามปกติเหมือนประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการค่ะแต่ยืนกรานนะคะที่จะพิมพ์ในห้องสอบสวนชั้นหนึ่งซึ่งเป็นห้องปิดทึบค่ะทำให้คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะไม่ทนโวยวายว่าทำไมให้สิทธิพิเศษกับคนกลุ่มนี้ขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยก็เดือดไม่แพ้กันค่ะตะโกนลั่นเข้าไปในห้องสอบสวนท้าธรรมราชนะคะทนายความทางฝั่งของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะบอกว่าเฮ้ยธรรมราชแน่หรอว่ายังไงเก่งแต่ข้างในหรือเปล่าพร้อมกับซัดแรงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่มีการตึงกำลังแน่นค่ะอีกทั้งยังพยายามควบคุมสื่อไม่ให้บันทึกภาพนะคะถามว่าปกป้องคนผิดหรอละเมิดสิทธิสื่อแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมให้สิทธิพิเศษเขาคะไม่เห็นเด็กค่ะเรียกเด็กแล้วบอกพ่อแม่เขาต้องเอาลูกมาบังข้างหน้าด้วย กล้าเดินออกมาหน่อย
กี่ กี่เดินออกมานี่
เป็นแม่เทพไม่ใช่เหรอเดินออกมาหน่อยสิ ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวเขารับผิดชอบของเขาเองสื่อก็รับผิดชอบเขาเองที่ตำรวจก็ก็เขาจะถ่ายมันเป็นหน้าที่ของเขา
รับทราบค่ะรับทราบค่ะ
แต่เขาจะถ่ายพี่มา
แต่ตำรวจทำไมไม่ให้เขาขึ้นไปพิมพ์ลายนิ้วมือข้างบนคะขอถามหน่อย
สื่อต้องคนผิดเหรอ
เขาใช้สิทธิพิเศษอะไรอ่ะอย่างนี้ผู้ต้องหาคนอื่นก็สามารถเรียกร้องได้ใช่ไหมคะ จะได้บอกว่าสน.ทองหล่อผู้ต้องหาคนอื่นสามารถเรียกร้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องเอาลูกมาอ้างแม่ไม่ต้องเอาลูกมาอ้าง
เออพี่จะไปละเมิดสิทธิ์สื่อได้ยังไงเราตำรวจอ่ะ
ผู้ต้องหาคนอื่นพิมพ์ลายนิ้วมือที่ไหนก็ได้ในโรงพักใช่ไหมคะ พวกเขาเป็นใครคะแจ้งเลยค่ะแจ้งเลย
เฮ้ยธรรมราชเก่งเหรอ ว่าไง เก่งแต่ข้างในเปล่าไปธรรมราช
ไม่นานก็ได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายอีกครั้งนะคะเมื่อคุณหนุ่มกรรชัยค่ะขอไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ในห้องที่ทางกวนเชื่อมจิตเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหานั่นเองแต่ถูกตำรวจกีดกันนะคะไม่ให้เข้าไปทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าเป็นเพราะอะไรแต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรทั้งสิ้นนะคะนอกจากไม่ให้เข้าและไล่คุณหนุ่มกรรชัยค่ะขึ้นไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นสามนะคะก่อนที่จะมีตำรวจอีกคนเดินออกมาห้ามค่ะและกล่าวนะคะว่าตนเนี่ยเข้าเวรในวันนี้มีอำนาจหน้าที่ที่จะป้องกันไม่ให้เข้าก็ได้นะคะซึ่งทางคุณอี้แทนคุณนะคะที่มาเสริมกำลังที่สอนอด้วยนะคะก็ได้พูดแทรกว่า เข้าใจในอำนาจหน้าที่และการทำงานแต่ขอเหตุผลแต่ตำรวจก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรนะคะนอกจากคำว่าไม่ให้เข้าแถมยังสวนคุณอี้แทนคุณอีกนะคะว่าถ้าบอกว่าเข้าใจเนี่ยก็ต้องเข้าใจจริงๆงานนี้ยิ่งทำเอาสื่อแล้วก็ประชาชนนะคะงงเป็นไก่ตาแตกว่าทำไมเพราะเหตุใดและตั้งข้อสงสัยค่ะว่ามันมีอะไรพิเศษกว่าเคสอื่นถึงขั้นต้องทำขนาดนี้หรือไม่ท้ายที่สุดค่ะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะต้องไปปัสสาวะข้างกำแพงแทนกันนะผู้ชมซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะคะเดือดจนถึงขั้นขึ้นเทรนด์ X กันเลยทีเดียว
ทำไมอ่ะก็ไปเยี่ยวตรงนี้อ่ะแค่คุณทำแบบนี้ก็สองมาตรฐานแล้วนะครับพี่ตำรวจ คุณจะมาห้ามประชาชนไม่ให้ไปฉี่เหรอฮะคุณต้องไล่ผมไปชั้นสามนะฮะเพื่อไอ้คนพวกนี้เหรอครับมันไม่ถูกเรื่องนะผมบอกเลย ผมมีเกียรติพอครับ ผมจะเดินไปเข้าห้องน้ำฮะขอโทษนะฮะอย่าโดนตัวผมนะ
ปล่อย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 ไม่ไม่ห้องน้ำไปห้องน้ำพี่โอ้โหปล่อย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 
ปล่อยปล่อยผมไปห้องน้ำคุณอะไร ทำไมอ่ะ
ปล่อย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 
ไม่ได้ครับ
ทำไมเข้าไม่ได้อะบอกผมสิ
ผมติดไว้ตรงนี้เป็นพื้นที่ไม่เข้าครับ
ผมจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
นั่นแหละครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมยังไม่ให้เข้าครับ
ไม่ทำไมถึงไม่ได้ครับคุณตอบสิ
ก็ผมยังไม่ให้เข้าไงครับ
คุณถ่ายอะไรผมครับ
นะ ขออนุญาตนะครับตอนนี้พื้นที่ตัวส่วนนี้ยังไม่ให้เข้าครับนะ
ไม่ใช่พี่ตำรวจอธิบายให้ฟังหน่อยครับเอางี้อันนี้
เออคุณคุณคุณพูดหน่อยดิเพราะอะไร
อันนี้นะครับ
เอาเอาข้อกฎหมายดีกว่าคุยข้อกฎหมาย
ไม่ครับคืออย่างนี้ครับตรงส่วนเนี้ยผมเป็นคุมผมเข้าเวรในวันนี้นะครับผมสามารถที่จะ
คือคือผม อ่าเข้าใจเข้าใจพี่
หนึ่งคือป้องกันในส่วนของพื้นที่ที่ว่าจะไม่เข้าก็ได้นะครับมันเป็นพื้นที่
ไม่ คืองี้คืองี้เราไปเข้าห้องน้ำเฉยไม่ได้มีการปะทะกันนะพี่นะไม่มีปัญหาไม่ปะทะกัน
นั่นแหละครับนั่นแหละ ยังไม่ผ่านครับ ผมยังไม่ผ่านครับ
นะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรพี่
นะครับยังไม่ผ่าน ผมยังไม่ผ่านนะครับ
ขอเหตุผลด้วยครับพี่
ไม่
มันเพราะเพราะอะไรไหนตอบเลยดิครับ
นะครับยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับ
ไม่ไม่เข้าใจผมเข้าใจอำนาจ
เพราะอะไรครับ
ก็ผมยังไม่ให้ผ่านอ่ะ
หน้าที่พี่แต่ว่าถ้าพี่ทำผิด
ถ้าพี่เข้าใจพี่ก็ต้องเข้าใจจริงๆนะครับ
ไม่ใช่แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังทำให้เกิดความสงสัยต่อประชาชนเป็นอย่างมาก
อ่า นั่นแหละตอนนี้ผมยังไม่ผ่าน
แล้วสิ่งที่กำลังทำเนี่ย
นะครับตรงบริเวณนี้
มันกลายเป็นสองมาตรฐานไปแล้วนะครับ
อ่ะไม่เป็นไรแต่ผมยังไม่ผ่านตรงนี้
แล้วก็เข้าใจเข้าใจ
ผมชัดเจนนะครับ
ไม่ไม่ใช่
ยังไม่ผ่าน
ไม่ใช่พี่ผมเข้าใจพี่มีอำนาจนะแต่ว่าพี่ต้องอธิบายด้วยว่ามันเพราะอะไร
ผมยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับอ่ะแค่นั้นแหละครับ
นะพี่นะ คือตอนนี้พี่กำลังปกป้องคนที่ทำผิดอย่างอย่างอย่างยิ่งนะพี่นะ
ขอกำลังสายสืบครับยังไม่ผ่านตอนนี้นะครับ ผมยืนยันว่าผมยังไม่ผ่านตรงนี้บริเวณนี้ณเวลานี้
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรไม่คือเข้าห้องน้ำเฉยไม่ได้พี่
ก็ผมยังไม่ผ่านที่ นั่นแหละยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ได้
เข้าห้องน้ำไม่ได้พี่ ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ครับ
เพราะอะไร
ยังไม่ผ่านบริเวณส่วนนี้ครับยังไงก็ยังไม่ผ่านบริเวณส่วนนี้นะครับ ตามนั้น นะ ผมยังไม่ผ่าน
ไม่คือคืองี้
มันน่าจะเอาออกข้างหลังว่ะ
ตอนเนี้ยผมคนหนึ่งนะที่มันด่าพ่อผมเนี่ยผมไม่ยอมมันอยู่แล้วผมอยากขอเหตุผลพี่ว่าเพราะอะไรที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหากับตำรวจแต่ตำรวจมีปัญหากฎหมายตำรวจใช้กฎหมายบังคับกฎหมายเนี่ยต้องช่วยปกป้องคนที่สุจริตไม่ใช่ไปปกป้องคนทุจริต
ครับ อ่าเข้าใจครับ
ไม่งั้นตำรวจจะทำทุจริตซะเองไม่ได้นะครับพี่เราไม่ใช้ความรุนแรงไม่ฝ่าฝืนคำสั่งพี่แน่นอนแต่คนคนเนี้ยโดยเฉพาะทนายเนี่ย
ครับ
มันปากเสียมากมันพาดพิงพ่อผมผมไม่มีวันยอมเป็นเด็ดขาดแล้วพี่อธิบายมาด้วยเหตุด้วยผล พี่ใช้อำนาจได้นี่มันพื้นที่พี่แน่นอนนะครับเราไม่ฝ่าฝืนแต่พี่ก็ต้องบอกด้วยว่าเพราะอะไรถึงปล่อยให้คนแบบนี้ใช้สองมาตรฐานกับทางทางทางตำรวจ
ครับครับ ครับ มันไม่ได้เป็นสองมาตรฐานนะครับถ้าเกิดเขาทำผิดกฎหมายพี่สามารถใช้สิทธิตามกฎหมายได้นะครับแต่ตรงเนี้ยผมใช้เลยว่าผมบริหารพื้นที่ตรงนี้อยู่ผมจะไม่ให้ผ่านผมจะไม่ให้ใครเข้าไปบริเวณนี้นะครับ
เข้าใจเข้าใจแล้วเพราะอะไรครับถึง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 ปล่อยให้เขามีสองมาตรฐานแบบนี้เพราะอะไร
มันไม่ได้เป็นสองมาตรฐานครับพี่ผม
สองมาตรฐานครับ
ก็แล้วแต่ที่ตรงนั้นนะครับแต่
คนคนอื่นทั่วไปต้องไปพิมพ์ลายมือข้างบนแต่พี่ต้องให้อำนวยความสะดวกเขาเพราะอะไรครับเขามีอะไรพิเศษ
มันไม่เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับพี่ นะครับแต่เบื้องต้นที่ผมบอกแล้วนะครับถ้าพี่จะรอพี่รอข้างนอกได้นะครับพี่จะยืนรอนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่บริเวณนี้ผมกั้นไว้แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมตามสั่งไว้เนี่ยนะครับ เป็นอำนาจนะอำนาจหน้าที่ของผมว่าผมบริหารที่ว่าผมไม่ให้ผ่านดังนั้นคือผมไม่ผ่านคือผมไม่ให้ผ่าน
ไม่แต่อย่างนี้ มีผู้เสียหายมาด้วยผมเป็นตัวแทนผู้เสียหายในวันนี้ที่เขาฉ้อโกงประชาชนที่ร้องไว้กองปราบเราอยากทราบว่าโปรเซสต่อจากนี้พี่ทำอะไรไปบ้างและจะทำอะไรต่อ
ผมยังไม่สามารถให้ข่าวนั้นได้นะครับเนื่องจากผมไม่ใช่หัวหน้าสถานีนะครับ
ช่วยช่วย แต่ว่าอย่างนี้
ถ้าพี่ต้องการที่จะทราบอะไรพี่ติดต่อหัวหน้าสถานีครับ
ตอนเนี้ย ใช่ผมผมอยากอยากอยากทราบอยู่ว่าใครเป็นหัวหน้าสถานีอยากคุยด้วยครับ
หัวหน้าสถานีเนี่ย
คือ คือพี่ต้องให้ข้อมูลบ้าง
จากดราม่าที่เกิดขึ้นนี้เองค่ะท่านผู้ชมต่อมาในวันที่ สี่ มิถุนายนนะคะ Facebook Page อีซอขยี้ข่าวสามนะคะได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของน้องไนซ์ค่ะกำลังสอนตำรวจหลายนายนะคะนั่งสมาธิเชื่อมจิตพร้อมกับแคปชั่นระบุว่าอะไรกันเนี่ยคุณตำรวจ ซึ่งทางด้านของอีซอขยี้ข่าวสามนะคะก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยนะคะว่าไม่ใช่วันนี้นะโรงพักไหนก็ไม่รู้สำนักงานตำรวจเนี่ยน่าจะงานเข้าค่ะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงทำไมตำรวจถึงมีความเชื่อด้านพุทธศาสนาผิดๆแบบนี้ได้หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นและวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากกว่า ห้าพัน ความคิดเห็นกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมและมีคนกดแชร์คลิปนี้ออกไปกว่า สาม พันสี่ร้อย ครั้ง และวิดีโอถูกเล่นไปแล้ว หนึ่งจุดสอง ล้านครั้งค่ะโดยเสียงชาวเน็ตส่วนใหญ่นะคะก็ถล่มยับค่ะอาทิเอาดีๆประชาชนท้อแล้วนะหมดความเชื่อมั่นแล้วแบบนี้ศักดิ์ศรีและความคิดไม่มีเอาซะเลยประชาชนจะพึ่งใครเนี่ยการศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยรู้ละทำไมประชาชนถึงพึ่งตำรวจยากเพราะว่าเขายังพึ่งเด็กแปดขวบแบบนี้อยู่เลยเขาเข้ามาเป็นตำรวจด้วยวิธีไหนอ่ะวันหลังสอบปากคำผู้ร้ายเนี่ยใช้เชื่อมจิตเลยนะคุณตำรวจหรือเมื่อวานที่ทองหล่อก็โดนแบบนี้เข้าไปแล้วไม่อยากจะเชื่อในภาพที่ได้เห็นถึงว่าสี่ทองหล่อน่าจะถูกเชื่อมไปแล้วขนาดมีรถตำรวจนำขบวนเชื่อมไปมากน้อยแค่ไหนล่ะคนไทยไม่ได้โง่มีแต่ไอ้พวกโง่ๆที่มานั่งเรียงแถวให้เขาเชื่อมอย่าลืมกราบตีนเด็กด้วยนะจะได้ครบสูตรทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมในคลิปดังกล่าวนะคะได้มีการเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้างและได้สร้างความเข้าใจผิดไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเมื่อเห็นคลิปก็คิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากสน.ทองหล่อนะคะเนื่องจากคลิปดังกล่าวเนี่ยหลุดว่อนเน็ตในวันเดียวกันกับเหตุการณ์ที่ทองหล่อนั่นเองโดยก็มีคอมเมนต์บางส่วนนะคะที่เข้าใจผิดค่ะบอกว่าสน.ทองหล่อศิษย์น้องไนท์ถึงว่ามีสองมาตรฐานวันนี้คุ้มกันเยอะเลยโดนเชื่อมกันนี่เองตำรวจคนที่ไม่ให้พี่หนุ่มเข้าห้องน้ำหรือเปล่ากูว่าแล้วตำรวจปกป้องจังอ๋อจิ้มหน้าผากเป็นลูกศิษย์ไปละและดิฉันก็ร้องอ๋อรู้ละทำไมพี่หนุ่มไม่ได้ไปเยี่ยวนอกจากนี้ในวันที่สี่มิถุนายนนะคะทางเพจบิ๊กเกรียนสามหกห้ากันท่านผู้ชมก็ได้โพสต์เฉลยนะคะว่าเป็นภาพจากสน.ไหนกันแน่โดยระบุข้อความว่าส่งการบ้านให้อีซอขยี้ข่าวสามกับครูกะปิค่ะบิ๊กเกรียนนำเรียนให้ทราบค่ะตามคลิปภาพที่ปรากฏเป็นผู้กำกับสภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีพาลูกน้องที่เลื่อมใสศรัทธามานั่งเชื่อมจิตค่ะไม่ใช่ตำรวจทองหล่อส่วนตำรวจสน.ทองหล่อเขาอำนวยความสะดวกให้เชื่อมจิตค่ะอย่างไรก็ตามกันท่านผู้ชมค่ะในวันเดียวกันนะคะพันตำรวจเอกอรุณพงษ์พานพบนะคะผู้กำกับการสภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงเบื้องต้นว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่านะคะตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วได้เชิญเด็กแปดขวบค่ะมาที่ห้องทำงานจริงนะคะเพื่อให้ลูกน้องได้ทดลองว่าเชื่อมจิตได้จริงหรือไม่สุดท้ายก็เชื่อมไม่ได้นะคะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยโดยเรื่องนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าหลังจากที่เห็นคลิปก่อนหน้านี้เคยพูดคุยกับผู้กำกับนายนี้แล้วว่าเชื่อเรื่องเชื่อมจิตหรือไม่อย่างไรเจ้าตัวเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไรส่วนจะดำเนินการอย่างไรนั้นก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่าไม่ถือว่าเป็นความผิดและไม่มีใครเป็นผู้เสียหายจึงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคลเพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่าผู้กำกับคนดังกล่าวเป็นนักปฏิบัติธรรมเข้าใจว่าคงอยากจะทดลองดูว่าเป็นจริงหรือไม่อย่างไรก็เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวโซเชียลเห็นคลิปแล้วอดวาวุ่นไม่ได้จริงๆค่ะแต่ประเด็นนี้นะคะทางด้านของคุณตำรวจเนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะก็ถือได้ว่าจบดราม่านะจ๊ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ